ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะมาพบกับบุคคลอีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นบุคคลที่มีคุณค่า แล้วก็มีประวัติศาสตร์กับมทบสองสามอีกท่านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ กับผมร้อยโท ประยงค์ ทะสังขา ตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณก็นายทหารชำนาญงานมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม
ค่ะ ก็ให้คุณพ่อเล่าเรื่องราวนะคะ การรับราชการทหารนะคะ ว่าเป็นมายังไงบ้างคะ
สมัครเป็นทหารเกณฑ์ ก็ได้ไปบรรจุที่รอสามพันหนึ่งค่ายกิจศรีวราจังหวัดสกลนคร
อืมค่ะ
ก็ช่วงออกสนามอยู่เขาก็มีหนังสือให้พวกที่มีคุณวุฒิเข้าไปสอบเรียนนักเรียนนายสิบ
ค่ะ
เป็นผัดสุดท้ายพอดีที่เขารับเร่งรัดหลักสูตรเร่งรัดม.ต้น ก็เคยได้ยินแต่รุ่นพี่ที่เขาไปทหารแล้วเขาเออน่ากลัวน่ากลัวไม่กล้าไป แต่ผมเข้าไปแล้วผมสัมผัสแล้ว จนถึงปัจจุบันผมก็ได้เน้นย้ำบอกทหารมีอะไรดีกว่าที่คิด
ค่ะ
แล้วก็ไม่น่ากลัว
ค่ะ
ก็พยายามบอกให้ใครมีญาติก็ให้สมัครเข้าไป
อืมค่ะ
ไปเป็นพลทหารดีกว่าไปเตะฝุ่นดีกว่าไปติดยาเสพติด
ค่ะ
พ่อแม่ก็อยากจะฝากเข้ามา
ค่ะ
ฝากเข้ามา ก็เราก็ได้ดูแล
ค่ะ
ดูแลช่วยพ่อแม่เขาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ก็ก็ดีขึ้นหลายๆคนแต่ละผัดแต่ละรุ่นน้องๆเราก็ได้ไปเรียนต่อก็หลายคน
ค่ะ
บรรจุตำแหน่งครั้งแรกก็เป็นเสมียนกองร้อยสนับสนุนการช่วยรบ
อืม
รอรอแปดพันสาม
ค่ะ
ค่ายศรีหราชเดโชไทยอยู่กองพลผมทำงบงบกำลังพลคือพวกขอเงินเดือนพลทหารเบี้ยเลี้ยงพลทหาร
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เงินเดือนข้าราชการแล้วก็เงินเพิ่มกรณีมีมีการเพิ่มมีการปรับชั้นยศขอเงินประจำตำแหน่งเนี่ยคือผมทำงานนี่จะไม่มีเสาร์อาทิตย์แล้วก็จะไม่มีแปดโมงสิบหกโมง
อืม ค่ะ
นายใช้เสาร์อาทิตย์ก็ไปนายใช้สองทุ่มสามทุ่มก็ไป
ค่ะ ค่ะ
คือบางครั้ง ไม่ใช่ ยกยอผู้บังคับบัญชานะ
ค่ะ
ผม เคยบอกเพื่อนๆน้องๆว่า ผู้ผู้บังคับบัญชาคือพ่อคนที่สอง
ค่ะ
พ่อมี แนวคิดหรือว่าแนวทางฝากไว้ให้ลูกน้อง อ่าปฏิบัติต่อไปไหมครับพ่อครับ
ถ้าตอนหนุ่มๆไฟก็แรงอยู่ทำงานนายใช้ไม่ไม่เบื่อหน่าย
ครับ
แต่เริ่มแก่มาก็ก็เริ่มมีอารมณ์ท้อต่อ
ครับ
นี่แหละก็อยากเตือนว่าน้องๆถ้า อย่าหันหลังให้ผู้บัญชาคือ อายุเท่าไหร่ก็ช่างยศเท่าไหร่ก็ช่างเพราะยังมีคนเหนือเราอยู่
อืม
เราต้องทำทำตามที่ผู้มาสั่ง
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องไป คือไม่ต้อง ทวนมาก
ค่ะ
ก็ขอให้เข้าใจในคำสั่งแล้วก็ปฏิบัติ ความดีความงามเรา ผลตอบแทนเราก็จะกลับมา
ครับ
เนื่องในโอกาสวันสถาปนามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ครบรอบ หกสิบห้า ปี กับผมภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ที่ได้ทำประโยชน์และดูแลประชาชนชาวขอนแก่นและกาฬสินธุ์เป็นอย่างดี สมดังคำว่าทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะคะที่ได้มาเล่าเรื่องราวดีๆนะคะให้กับพวกเราแล้วก็ทุกๆท่านได้รับทราบกันนะคะกับประสบการณ์ในมทบสองสามนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อมากค่ะ
ยินดีครับ
สวัสดีค่ะ